สวัสดีครับผมผมสมยศไก่ดำภูพานครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่นี่เลยครับผมฟาร์มนายพลนะครับผม ออยู่อำเภอหนองสูงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับผมวันนี้มาเยี่ยมฟาร์มกระต่ายพี่เขานะครับเดี๋ยวจะพามาดูเลยนะครับว่า ในฟาร์มกระต่ายพี่เขาเนี่ยมีมีกระต่ายสายพันธุ์ไหนบ้างครับอย่างน้อยๆมีอยู่แล้วครับผมกระต่ายดำภูพานนะครับผมมาดูเลยครับ
เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยพี่คิมกับ
เอาละได้ออก
ตอนนี้ หมูสองเดือน
นี่ครับผมอันนี้จะเป็นกระต่ายดำภูพานอันนี้ตัวผู้นะครับ บักเอฟเลยครับบักใหญ่เลยครับผมตัวใหญ่นะครับ
ค่าสองถ้า
ครับอันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกันครับอันนี้ชั้นชั้นชั้นลูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นชั้นลูกนะครับ
คือเป็นทีมทีมงานเดียวกัน
ตัวนี้พี่เขาจะทำสายเนื้อนะครับ
สารพัดหน้าหนูอยู่ราชภัฏเลย ดาววงพัฒนาค่ะข้ามป้ายมาดาวบ้านหนูเลย
อันนี้จะเป็นนิวซีแลนด์ไทยนะครับ
ก็ หนูทำงานด้วยเนาะหนูก็เลย ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ที่ฟาร์มพี่สมพลใช่ไหมคะก็
ครับใช่ครับ
อ่าเป็นฟาร์มเกษตรกรเครือข่ายของศูนย์ภูพานนะคะเดิมแล้วก็พี่เขาได้ผ่านการอบรมออนไลน์นะคะในรุ่นอ่ารุ่นที่สองใช่ไหมคะของการอบรมออนไลน์เนาะตอนนั้น ก็เคยได้รับอ่าพันธุ์มาแล้วหนึ่งตัวแล้วคราวนี้วันนี้ก็ออกมาติดตามติดตามงานเนาะก็คือว่าพี่เขาเลี้ยงกระต่ายจริงๆหรือเปล่านะคะก็มาดูก็เลี้ยงจริงๆนะคะแล้วก็มีหลายตัวเลยแล้วก็คาดว่าจะเป็นฟาร์มที่ผลิตสายเนื้อส่งต่อให้กับเกษตรกรท่านอื่นที่สนใจนะคะวันนี้ทางศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานนะคะก็ได้นำกระต่ายตัวผู้นะคะมาเพิ่มซึ่งจะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตของฟาร์มพี่เขานะคะที่ มุกดาหารนะคะก็ วันนี้มอบให้พี่สมพลหนึ่งตัวนะคะเป็นภูพานสามนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ พี่สมพลมีอะไรจะ พูดกับทางศูนย์ไหมคะ
ครับก็ขอขอบคุณทางศูนย์ภูพานนะฮะที่ ส่งเสริมเกษตรกรอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ สามารถ สร้างรายได้ให้เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้ได้ นะครับเพราะจริงๆทางฟาร์มในพลนี้ก็คือ จะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางสายเนื้อทำตลาดเนื้อนะครับ
ค่ะ
สายพันธุ์ก็ มีออกบางส่วนนะครับ เพราะยังไงตลาดเนื้อก็ต้องควบคู่กันไปกับสายพันธุ์
ค่ะ
ครับ ก็ยังไงขอขอบคุณทางศูนย์ภูพานครับที่ นำกระต่ายมาเพิ่มเติมให้ที่ฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เพื่อผลิตสายเนื้อให้ได้ทัน
ครับผมครับผม
นะครับ แล้วก็จะพัฒนาสายต่อไปนะครับ แล้วก็ จะแบ่งปันเกษตรกรในพื้นที่นะครับ เพื่อให้มีกลุ่มการเลี้ยงกระต่าย ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะ ร่วมตลาดเนื้อไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ